ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้าย ของเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันที่2พี่น้อง2มกราคม2568รัฐบาลไทยออก730 209ครับเลขล่างก็ออก51เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดพี่น้อง นี่ครับ2มกราคม2568รัฐบาลไทยเซียนขาดปัด บนวิ่ง8ตัวเดียวโมมานะพี่น้องเนาะ ครับส่วนหลักร้อย3กับ9เก่ามาอยู่แต่ว่ามาหลักหน่วยนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างวิ่ง1ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ย1กับมาอีดีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นออก51เน้น81 41พนะพี่น้อง ออก51นะครับ สีได้นะพี่น้องเนาะจับคู่ หลุดนะครับ เอางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาเบิ่งมาติดตามน้ำกันเบิ่งพี่น้องเนาะ ว่าได้ตัวใดนะครับ ครับ17นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับรัฐบาลไทยเซียนขาดปัดนะครับ เพิ่นให้มาสี่พี่น้อง หลักสิบ หลักสิบบนล่างพี่น้อง ครับ4กับ5นะครับ แต่ผลแยกนี่พี่น้องบัดนี้ แยกบนแยกล่างพี่น้อง บนพี่น้อง 52
แม่
50นะครับ 42 40นะครับ นี่คือบนพี่น้อง หลักร้อยนะพี่น้องเด้อ หลักร้อย7กับ0นะครับ พี่น้องลองจับใส่เบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับ52 50 42 40นี่คือบนนะครับ บัดนี้ล่างพี่น้อง เบื้องล่างเพิ่นให้ตัวใดพี่น้อง 47 57นะครับ สองหางแขนๆพี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับวันที่ 17 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด หลัก 10 บนล่าง 4 กับ 5 พี่น้อง ครับบน 52 50 42 40 หลักร้อย 7 กับ 0 พี่น้อง ครับส่วนล่าง 47 57 2 ตัวแขนๆนะพี่น้อง เอามักสอบตัวเด็กเข้าก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม